สวัสดีครับเรามาต่อกันคลิปที่สอง เอา มาอย่างเบิ่งต่อมันกันจะบ่ทันได้หมดหรอกครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งสาวๆต่อ โอ้ร้านของกิน ร้านน้ำหอมครับ กามินโนหานาฬิกา อยู่นี่เขาสิมา ใส่ขวดน้ำแบบนี้กันครับเพราะว่าเขา อยู่นี่ อาหารการกินมันแพงน้ำก็แพง ชุดนอน เนี่ยเบิ่งรปภ พกอาวุธครบมือ เบิ่งรถกันนะ โอ้งามเลยสี งามสีงาม
Good boy.
เบิ่งอยู่นี่ ห่างอยู่ฟิลิปปินส์เอาหมาเข้ามาได้พร้อม ถ่ายไปเรื่อย พิซซ่าฮัทก็มีนะครับพิซซ่าฮัทก็มี เงินดูห่างเอาหมาเขาได้พร้อมมา
ที่มันมีม้าหมุนนะ ที่ม้าหมุน กลาง
โอ้ยคือว่ายังมาพี่ผู้สาว กลับไปมาหมุนคือเก่า นี่ได้ขึ้นมาหมุนเล่นซะบ่เหรอ <laughs> ขึ้นจังไสเนาะบาดนี้ เอ้ยนำคนผู้สาวกันนะ โดนๆเสือสิได้ออกจากป่ามาเที่ยวห้างจักเทื่อเห็นอิหยังก็ละลานตาไปเบิดพี่น้องมา ผู้ใดมักย่างมักเที่ยวนำก้นผมมาบัดนี้ สิพาไปเบิ่ง โอ้ สวัสดีครับ โตเกียวอ่ะ ไป เอาสิพากินหยังกันเนาะบัดนี้พี่น้อง หลายโพด นี่ไหม
เขาที่ต่อแถวเข้าไปนั่งกัน
เหรอ เอาเดิน ย่างต่อพี่น้อง มากับน้องๆ คนหลายครับคนหลายคนหลาย มันเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดของ พอ มื้ออื่นก็เป็นวันครอบครัววันนี้เขาก็จะออกมาพากันมากินข้าว คนฟิลิปปินส์เนี่ยวันอาทิตย์เขาจะหยุด เป็นบ้านเฮามันเป็นงานบางทีมีงานก็ต้องทำ นี่ว่าพี่อาม
ไม่ใช่ซอยนี้เหรอ
ไปซอย มันเดินไปนู่น ไปย่างกลับย่างกลับ บ่มีหยังกิน หากินไหม ย่างเบิ่งสาวสาว ใกล้เลิกห้างแล้ว อาม เส้นนี้ไม่มีหรอกมีแต่ไปทางนู้นอ่ะจะอ้อมไปนู้นอ่ะเส้นเนี้ยตรงไปนู้น เนี่ยมาเส้นนี้ เดินเลาะไปนู่นนะเส้นนี้ก็ร้านอาหารทั้งนั้น สาวสาว เห็นป่ะ แมนบอแมนบอ บอแมน
ไอ้เจ้าของ
หืม มันมีเดินไปนะ เดินไปสุดเลย ไปโอ้ยกางเกงขาดกางเกงขาดผู้สาวกางเกงขาด จังไดจังยางจับขากันมาจังซาน ในห้างก็ที่มีรถสำหรับเด็กน้อย ครับได้พอ
Tapos, siyempre, pag gagamitin mo, mas maganda yung maluwag mo.
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ พาน้องๆหากินข้าวซะก่อน กำลังหาร้านกันอยู่ ฝากคลิปไว้นะถ้ามีโอกาสต่อๆไปก็สิหาถ่ายแนวสวยๆงามๆมาให้เบิ่งครับผม